สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนแล้วก็สาธิตวิธีการกินหอยให้ถูกวิธีนะ เป็นยังไงนะ
ใช่เหรอ
บ้า
กินเป็นหรือเปล่า
ดู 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 คอยดูนะ อันนี้เป็นหอยนางรมนะครับ ว้าว
ก็ตัวหนูเป็นสีดำ
โอเค แล้วก็ซีฟู้ด
มีแล้วก็ใส่เข้าไป
อันนี้พริกเผา
มานี่แม่โทรศัพท์ให้ดู
อันนี้กระเทียมเจียว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะ สำหรับกินหอย นี่ นี่ ต้นกระถิน ยอดกระถิน
อ่ะ นั่งลง
ดูนะ ดูนะ ฟับ